ตอนนี้เวลา 4 โมง 45 นาทีนะครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์นิ้วครึ่งนะครับ ก็ไหลประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไหลแต่ 2 โมงเช้าฮอด 4 โมงแลงครับ เบิดมื้อเบิดเว็น ตอนนี้ น้ำ ถ้าแม่นหน้านิ้วนะครับ นิ้วสองนี่ น้ำจะพุ่งครับ พุ่ง แต่นี่มันเป็นหน้านิ้วเคิ่งครับ หน้านิ้วครึ่ง น้ำงามครับ น้ำงามแล้วก็แซ่บนำครับ คิดว่าบ่เกินอีกประมาณจัก 2-3 มื้อคือสิท่วมผือครับ ประมาณนี้ครับ ครับ เอาแค่นี้ครับ เอาแค่นี้ครับ มื้อนี้ครับ มีธุระจะไปขอนแก่น ถ่ายคลิปให้เบิ่งนิดหน่อยนะครับ เบิ่งน้ำ การเจาะใส่โซลาร์เซลล์นะครับ เจาะลึกประมาณ 60 เซนนะครับ 60 เมตรครับ 60 เมตร บ่แม่น 60 เซนครับ 60 เมตรครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใส่แผงสี่แผง ใส่แผงสี่แผง เป็นน้ำไว้ถ้าให้งัวกิน แล้วก็แพะนำ เฮาสิเฮ็ดฟาร์มแพะนำ ฟาร์มงัวนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้า ใส่หญ้านำครับ ผู้ใดคิดว่าเฮ็ดฟาร์มนะครับ สำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับ เฮ็ดได้เบิดครับ เลี้ยงกบก็ได้ เลี้ยงปลาก็ได้ หรือสิเป็นเลี้ยงปลากระชัง เลี้ยงกบนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นามีน้ำไหลตลอดมื้อนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่อยากเฮ็ดเกษตรครับ ปลูกผักปลูกหมี่กินนะครับ บั้นปลายชีวิตนะครับ เกษียณงานก็สิมาอยู่นำงัวครับ มาอยู่นำงัว ตัวนี้กันนะครับ ผสมไปแล้วมื้อวันที่ 3 ที่ผ่านมาครับ รอลุ้นสิผ่านรอบบ่ น้องเพิ่มทรัพย์ เพิ่นออกลูกตัวแรก ได้ตัวผู้เป็นลูกแจ็คพอต 100 ล้านนะครับ อยู่ในคอกก็สิมีงัวขังนำครับ มีงัวขัง มี นี่ครับหม่องเจาะน้ำ หม่องเจาะน้ำ ใส่แผงโซล่าครับ สี่แผง สี่แผง เจาะอยู่นี่นะครับ นี่คือแผงโซล่า แผงโซล่าเซลล์สี่แผง ตัวนี้งัว ซุมหมู่นี้ปล่อยครับ งัวบ่ได้ขัง มันอยู่ขึ้นมาเล่นนำหมู่ อยู่ในคอกก็จะมีงัวผู้นะครับ ลูก CY096 อนาคตพ่อพันธุ์ เช็คเกอร์ครับ ตัวนี้มันจะเช็คเกอร์ เช็คตรวจเช็คนะครับ แล้วก็มีซุมหนึ่งอยู่ข้างล่างครับ ข้างล่าง มีม่านอยู่ประมาณ อันนี้ประมาณจักสามสี่แม่ รอคลอดอยู่ก็มีนะครับ มีส่ำนี้นะครับ บ้านนอกเฮานะครับ บ่ต้องไปหวังหยังหลายครับ ชีวิต อยู่กับงัวกับสัตว์นี่ มีความสุขครับ อยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับป่าหญ้า อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้ำนะครับ มีน้ำให้งัวกิน มีงัวเบิ่ง มีแพะครับ โรงแพะนะครับ เฮาบ่ต้องไปดิ้นรนนะครับ บ่ต้องไปดิ้นรนหานะครับ อยู่ในกรุงเทพฯ รถก็หลาย เนี่ย ตัวนี้แม่นี่ ได้ท้องได้ 4 เดือนกว่าครับ ม่านสาวครับ ท้องได้ 4 เดือน ตัวนี้ก็เช็คเกอร์ตัวหนึ่งครับ ไว้แต่เช็คเกอร์ ยามมีสัตว์ ยามมีงัวเป็นสัตว์เช็คเกอร์ ตัวนี้ลูก CY096 ได้ 10 กว่าเดือนนะครับ คอกไม้ไผ่ครับ คอกบ้านๆ เด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮายังบ่ทันลงทุนคอกดีปานใดนะครับ เพราะว่าอันดับแรกก็ต้องคอกพอใช้ได้ก็เอา เพราะว่าเฮาต้องเอางัวไว้ก่อน ถ้าคอกงามบ่มีงัวใส่ก็ส่ำเก่าล่ะครับ เพราะว่ารายได้มาจากงัวนะครับเด้อ จากขี้งัว จากโตงัวนะครับ ผลผลิตนะครับ อันต่อไปถ้าเฮาขยายงัวได้จัก 40-50 แม่ เฮาก็ขายงัวแล้วก็เฮ็ดลงทุนคอกใหม่นะครับ บ่ยากครับ ตอนนี้ก็เลื่อยไม้มาแล้วครับนี่ สิเฮ็ดคอกแพะครับนี่ สิเฮ็ดคอกแพะ ลงแพะประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ เลี้ยงแพะ เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา อยู่ไฮ่อยู่นาครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีใจนำเด้อ เลี้ยงงัวบ่มีใจก็เห็นเพิ่นเลี้ยงนะครับ ว่ามันง่ายครับ มันบ่แม่นครับ มันมีหลายอย่างปัญหาครับ ปัญหามีหลายอย่างครับ งัวเจ็บ งัวป่วย งัวไข้ ไหนสิตื่นขึ้นมาต้องดูแล ตัวใดเป็นสัด ตัวใดไข้บ่ เป็นหยังบ่ เฮาต้องเช็คงัวเฮาตลอดนะครับ มีใจนะครับ 3 ถึง 5 ปีครับ เลี้ยงงัว มันจั่งสิมีผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงวัว อีก 5 ปีวัวจะเลี้ยงเรานะครับ นี่แม่บอกจะขาแม่นี่ 5 ปีครับ ถ้าเฮาไปออกรถก็ดาวน์ 200,000 ก็ส่งงวดครับ ส่งงวด เขาเรียกว่าหนี้สินครับ งัวเฮาซื้อเงินสด 200,000 จั่งซี้ เขาเรียกว่าทรัพย์สิน มันสิขยายออกมาให้เฮาเรื่อยๆ นะครับ ตัวนี้ฝากนะครับ สำหรับผู้อยากเลี้ยงงัวเด้อครับ คนอายุ 50 60 70 ปีก็เลี้ยงงัวได้เด้อ บ่จำเป็นต้องคนหนุ่มนะครับ เอาส่ำนี้ไว้แล้วกันเด้อครับเด้อ ผมสิออกไปทางขอนแก่นแล้ว ไปรับปริญญาลูกชายครับ เลี้ยงงัวส่งจบแล้วครับ แฝดชายหล้าจบสองคนพร้อมกัน ผู้ใหญ่ก็ส่งเพิ่นเป็นพยาบาลไปแล้วครับ ตอนนี้ลูกชายก็จบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ ก็กดติดตามนำแน่ ช่องวิญญูฟรามย์ อ้าว สวัสดีครับ